ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องตัวอย่างผู้ป่วยที่น่าสนใจอีกตัวอย่างหนึ่ง นะครับ มีผู้ป่วยหญิงไทยอายุ 49 ปีนะครับ มีโรคประจำตัวคือความดันแล้วก็ไขมันสูง รับประทานยาสม่ำเสมอ น้ำหนัก 65 กิโลสูง 155 เซนค่อนข้างอ้วนนะครับ มาโรงพยาบาลด้วยไข้หอบเหนื่อยอาเจียนกินไม่ได้ 2-3 วัน นะครับ เบื่ออาหารน้ำหนักลด ไม่ไอไม่เจ็บคอไม่มีน้ำมูกไม่คัดจมูกไม่มีท้องเสียไม่มีปวดท้องปัสสาวะอุจจาระปกติดี ต่อมาโรงพยาบาลมีไข้ 38.5 องศาเซลเซียสหายใจ 28 ครั้งต่อนาทีมากกว่าปกติ นะครับ หายใจเร็ว ชีพจร 126 ครั้งต่อนาทีเร็วนะครับความดันปกติ 140/80 ตรวจร่างกายปรากฏว่าหายใจเร็วฟังเสียงหัวใจปอดและปกติดี ฟังเสียงหัวใจปอด หัวใจและปอดปกติดีแต่ดูหอบเหนื่อยมาก หายใจหอบลึกเร็วประมาณ 28 ครั้งต่อนาทีคลำท้องก็ปกติไม่มีกดเจ็บ ใดๆ นะครับ การเคลื่อนไหวลำไส้ปกติ ผู้ป่วยมาด้วยเรื่อง มีไข้หอบเหนื่อยนะครับ ตรวจร่างกายก็ยังปกติ ไม่ไอด้วยความดันปกติไม่ได้ช็อกอะไร ก็ต้องนึกถึงปอดอักเสบหรือว่าติดเชื้อในกระแสเลือดอะไรพวกนี้ ที่ต้องระวัง หรือว่าติดเชื้อแล้วเกิดหัวใจวายอะไรตามมาอะไรพวกนี้ นะครับเราก็ได้เจาะเลือดเพาะเชื้อ ดูเกลือแร่ดูตับไตอะไรพวกนี้ดูหน้าที่ของตับหน้าที่ของไต เอ็กซเรย์ปอดตรวจขึ้นหัวใจอะไรก็ส่วนใหญ่ปกติหมด ปัสสาวะก็ปกติ นะครับ แต่ว่า ปกติหมดเลยยกเว้น เกลือแร่ในเลือดมีความผิดปกติ ก็คือมีความเป็นกรดสูงมาก นะครับในเลือด แต่ผู้ป่วยไม่ช็อก ก็ต้องนึกถึงติดเชื้อรุนแรง นะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นช็อกแสดงว่าความเป็นกรดต้องมีเหตุอย่างอื่นหรือเปล่านะครับที่ทำให้ใจหอบลึกอะไรแบบนี้ นะครับก็ต้องนึกถึงโรคอื่นก็คือน้ำตาลในเลือดอะไรผิดปกติหรือเปล่าปรากฏว่าพอเจาะน้ำตาลในเลือดก็ สูงถึง700กว่า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ตัวดูคีโตนในเลือดก็สูงมาก แสดงว่า เกิดจากเบาหวาน นะครับ คงมีเบาหวานมานานแต่ไม่ได้ตรวจทั้งที่ป่วยอ้วน ต้องตรวจเบาหวานในขณะที่มาตามนัดแต่ไม่ค่อยได้ตรวจ นะครับเป็นระยะเคสนี้ไม่เคยตรวจเลยถ้าได้ตรวจก็จะพบเป็นเบาหวานมานานแล้วหลายเดือนแล้วนะครับ ถ้าได้รับการรักษาเบาหวานแต่เนิ่นๆคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบวันนี้ นะครับ แล้วก็ คงลืมเจาะเบาหวานอย่างที่ว่า การที่คนเราเป็นเบาหวานมานานแล้วไม่ได้รับการรักษาเนี่ย ช่วงแรกตับอ่อนยังทำงานพอใช้ได้อยู่ยังไม่มี อินซูลิน หลั่งออกมาอยู่พอควร นะครับ คืออินซูลินยังทำงานโอเคอยู่ช่วงแรกนะครับ ทีนี้ แต่พอเป็นเบาหวานปุ๊บ ร่างกายโดยเฉพาะในคนอ้วนร่างกายมันจะดื้อต่ออินซูลินเนี่ยคืออินซูลินที่หลั่งออกมามันออกฤทธิ์ไม่ได้เต็มที่ ก็ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นกลายเป็นเบาหวาน นะครับ ทีนี้น้ำตาลในเลือดที่สูง วันดีคืนดีมันอาจจะมีการติดเชื้ออะไรพวกนี้ในร่างกายเรา ทำให้ร่างกายต้องใช้อินซูลินมากขึ้น แต่ว่า ตับอ่อนมันหลั่งได้เท่าเดิมไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ คือมันล้า นะครับ คือมันหลั่งอินซูลินออกมาไม่มากพอ หรือน้อยน้อยมาก ทำให้ร่างกายขาดอินซูลิน นะครับในช่วงที่มีการติดเชื้ออะไรพวกนี้ หรือว่าอีกกรณีคือเป็นเบาหวานมานานตับอ่อนล้าแล้วหลั่งอินซูลินออกมาน้อยมากแต่ไม่ได้รับการรักษาเลยทำให้ร่างกายขาดอินซูลินถึงจุดหนึ่งพอขาดอินซูลินถึงจุดหนึ่งอย่าง2กรณีดังกล่าว กรณีใดก็ตามก็จะทำให้ร่างกายใช้กลูโคสไม่ได้เลย ก็ไปใช้ไขมันมาเป็นพลังงานแทน นะครับ ผลพลอยได้ก็คือจะได้ ketone body ออกมา ในเลือด คีโตนมากสะสมมากถึงจุดหนึ่งก็ทำให้เลือดเป็นกรด เพราะเลือดเป็นกรดทำให้เกิดหอบเหนื่อยหายใจหอบลึกอย่างที่ว่าที่ร่างกายหอบลึกมันช่วยเพิ่มความเป็นด่างให้กับร่างกายเพื่อไปต้านกับความเป็นกรดในเลือดเพื่อขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแต่ถึงจุดหนึ่งมันไม่ไหวแล้ว ไม่สามารถ เพิ่มความเป็นด่างได้พอควรความเป็นกรดสูงมาก ถ้าไม่รีบพามาโรงพยาบาลก็เสียชีวิตได้จากความเป็นกรดในเลือดเป็นระยะเวลานานพอสมควรทำให้อวัยวะต่างๆด้อยประสิทธิภาพลง ล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด นะครับ ดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานแล้วก็ ต้องระวังเกิดปรากฏการณ์อันนี้แหละก็คือความเป็นกรดในเลือดเนี่ยอันนี้ทำให้เสียชีวิตได้สูงถ้าเราวินิจฉัยช้าหรือว่าไปเข้าไปรับการรักษาในโรงพยาบาลช้าเกินไป นะครับ ดังนั้นแทรกซ้อนที่สำคัญของเบาหวานก็คือความเป็นกรดนี่แหละ ในเลือด มาด้วยเรื่องหายใจหอบเหนื่อยหอบลึกเขาเรียกว่า Kussmaul breathing ก็คือหายใจหอบลึกหอบเหนื่อย นะครับ มีกลิ่นคีโตนออกมาถ้าเรา อยู่ใกล้ผู้ป่วยนะครับ และความเป็นกรดจากเบาหวาน เราเรียกว่า diabetic ketoacidosis หรือว่า DKA นี่ความเป็นกรดจากเบาหวานนะครับ โดยทั่วไปแทรกซ้อนอันนี้จะพบในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 1 โดยทั่วไปนะครับ ที่ไม่ได้รับการรักษาหรือว่าพบครั้งแรกอะไรพวกนี้จะมาด้วยเรื่องนี้แหละหายใจหอบลึก เพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่ 1 พวกนี้ขาดอินซูลิน คือตับอ่อน ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงไม่สามารถสร้างอินซูลินได้เลยนะครับ ก็คือ beta cell ไม่ทำงานเลย ไม่หลั่งอินซูลินเลยทำให้ขาดอินซูลิน 100% ก็จะเกิดความเป็นกรดในเลือดได้ เพราะว่าร่างกายเอาไขมันในร่างกายไปใช้เป็นพลังงานทำให้เกิดผลพลอยได้ก็คือคีโตนออกมาทำให้ความเป็นกรดมากขึ้นนะครับ ดังนั้นพวกเบาหวานชนิดที่1เนี่ยต้องใช้ยาฉีดเบาหวาน พวกอินซูลินตลอดชีวิตนะครับ แต่ผู้ป่วยรายนี้เนี่ยหลังได้อินซูลินฉีดแล้วก็น้ำเกลือเพราะว่าขาดน้ำไปเยอะเพราะว่าน้ำตาลในเลือดสูงมากทำให้ขับน้ำออกมาในปัสสาวะเยอะ ผู้ป่วยก็ดีขึ้นความเป็นกรดก็ดีขึ้นกลับมาปกติภายใน 2 วัน เรื่องไข้ก็ให้ยาปฏิชีวนะฉีดไข้ก็ลงดีก่อนกลับบ้าน แต่พอเชื้อไม่ขึ้นทั้งในเลือดและปัสสาวะ ก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าไข้เพราะอะไร คิดว่าไข้เนี่ยเป็นตัว trigger ทำให้ร่างกายขาดอินซูลินเยอะ แล้วก็เกิด ketone body แล้วก็มีความเป็นกรดในเลือดสูงนะครับ หลังกลับไปบ้านได้ยาอินซูลินไปฉีด ก็สามารถเปลี่ยนเป็นยากินได้ เพราะว่าตับอ่อนยังทำงานพอใช้ได้อยู่ ไม่ได้ขาดอินซูลิน เหมือนพวกเบาหวานชนิดที่ 1 โดยสิ้นเชิงนะครับ ผู้ป่วยรายนี้ก็ถือว่าเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 แต่เกิดเรื่องขึ้น เพราะว่าติดเชื้อแล้วก็ร่างกายขาดอินซูลินมาก ตับอ่อนล้าทำให้ร่างกายไปใช้ไขมันเป็นพลังงานเกิด ketone body มีความเป็นกรดในเลือดสูงอย่างที่ว่านะครับ ถ้ามารักษาช้าทำให้เสียชีวิตเลยโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นต้องรีบนึกถึงด้วยคนที่เป็นเบาหวานแล้วอยู่ๆมาด้วยเรื่องหอบเหนื่อยอะไรพวกนี้ต้องนึกถึง diabetic ketoacidosis ด้วยความเป็นกรดเนื่องจากเบาหวาน แล้วก็ต้องระวังโรคหัวใจด้วยนะครับ คนที่เป็นเบาหวานมักจะเกิดโรคหลอดเลือดด้วยอะไรพวกนี้ด้วยที่ทำให้หอบเหนื่อยนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ